ใต้แป้น Story คลิปชำแหละรอบนี้นะครับ ผมได้สำรวจจากคอมเมนต์ในช่อง YouTube ล่าสุดนะครับ นี่คือนักบาสที่แฟนช่องขอมามากสุดเนี่ย เขาคนนั้นคือ LaMelo Ball นะครับ ใครอยากให้ชำแหละนักบาสคนไหน คอมเมนต์มาเยอะๆ หรือใครอยากจะดูแบบทางลัดจริงๆ กดสมัครสมาชิก หรือกดปุ่ม Super Thanks และขอมาส่วนตัวเนี่ย เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ นักบาสที่เราจะมาชำแหละวันนี้เนี่ยนั่นคือ LaMelo Ball นะครับ LaMelo Ball เป็นการ์ดจ่ายตัวเก่ง เขาใส่เสื้อเบอร์1ที่ Charlotte Hornets นะครับ LaMelo Ball เกิดวันที่ 22 สิงหาคมปี 2001 นะครับ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 21 ปีแล้ว เขามีส่วนสูง 6 ฟุต 7 หรือ 201 เซนติเมตร เขามีน้ำหนักอยู่ที่ 180 ปอนด์หรือ 82 กิโล LaMelo Ball เนี่ยเขาเป็น draft รอบแรกในปี 2020 นะครับ เขาถูก draft มาในอันดับที่ 3 เขาถูก draft โดย Charlotte Hornets นะครับ เกียรติประวัติของ LaMelo Ball ในตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับ เขาติดทีม All Rookie First Team ปี 2021 และตัวเขาเองเนี่ยเป็น Rookie of the Year แล้วปีถัดมาเขาสามารถเป็นผู้เล่นระดับ All Star ได้ในปี 2022 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูสถิติส่วนตัวของ LaMelo Ball ในฤดูกาลนี้กันก่อนนะครับ ฤดูกาลนี้ LaMelo Ball เนี่ยมีอาการบาดเจ็บข้อเท้ารบกวนตลอดเวลา เขาลงเล่น 23 เกม เขามีผลงานอยู่ที่ 23.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.4 rebound 8.2 แอสซิสต์ field goal โดยรวมยิงอยู่ 40% 3 คะแนนยิงอยู่ 36.1% นะครับ
Six rip. I take that back. 6-3. LaMelo by PJ. This would be nice. Yep. Obviously, they measure guys' hands.
จากนี้ไปนะครับจะเป็นการชำแหละ LaMelo Ball นะครับ จุดดีของ LaMelo Ball เนี่ยเขาเป็นการ์ดที่มีรูปร่างที่ดีมาก เขาเป็น point guard ที่มีรูปร่างสวยกว่า point guard ทั่วไป เขาเป็น point guard ที่สูง 6 ฟุต 7 หรือ 2 เมตร 1 เซนติเมตร แล้วก็มีwingspan ยาวถึง 6 ฟุต 9 ด้วยความสูงใหญ่ของ LaMelo Ball เนี่ยทำให้เขาได้เปรียบตัวประกบต่างๆ มันจะช่วยให้เขาเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้น แล้วก็การเล่นเกมรุกเนี่ยใครจะไล่จับเขาเนี่ยเขาจะสามารถมองเห็นคอร์ดได้มากกว่าคนอื่น เจอประกบตัวเล็กกว่า เขาสามารถมีvision ในการมองเกมที่ดีกว่า ผนวกกับ LaMelo Ball เนี่ยเป็นคนที่มี IQ ด้านบาสที่ดีอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่มีcourt vision ที่ดีมาก เขาสามารถจ่ายบอลให้เพื่อนได้แทบทั้งสนามนะครับ นี่คือจุดดีของ LaMelo Ball อีกหนึ่งจุด สื่อได้ยกย่องว่า LaMelo Ball เนี่ยสามารถเป็นเครื่องจักรผลิตแอสซิสต์ได้ เขาเป็น playmaker ที่ดีสามารถสร้างสรรค์เกมได้ และสร้างความแตกต่างในเกมได้นะครับ จุดเด่นของ LaMelo Ball อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นคือการเล่น fast break การเล่น fast break ของ LaMelo Ball เนี่ยเขาสามารถลากบอลจากห่วงตัวเองไปถึงห่วงตรงข้ามได้ เขาเป็นคนสามารถจบสกอร์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปขาเดี่ยวหรือขาคู่ เขาเป็นคนที่มี skill การจบสกอร์ที่ห่วงที่ดีมาก การลากเข้าหาห่วง การแหวกเข้าหาห่วง นี่คือจุดเด่นของ LaMelo Ball เขาเป็นหนึ่งใน point guard ที่เล่น run and gun ได้ดี รวมถึงด้วยขนาดที่ใหญ่ของเขาแล้วก็การลากบอลที่ดีของเขาเนี่ย เมื่อมีคู่ต่อสู้มาลุมเขาเนี่ย เขาสามารถดีดบอลออกให้เพื่อนที่อยู่พื้นที่ว่างได้ นี่คือจุดเด่นของ LaMelo Ball นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เป็นปัญหาในปี rookie นะครับ ในปี rookie เนี่ย LaMelo Ball เนี่ยยิง 3 แต้มได้ไม่ดีนัก สื่อเขาเคยวิเคราะห์ว่า LaMelo Ball เนี่ยต้องพัฒนาเกมการยิง 3 คะแนน ในปี rookie เขายิง 3 คะแนนอยู่ 35%โอกาสในการยิงลงต่อ 1 เกมเนี่ยอยู่ที่ 1.8 ครั้งนะครับ แต่ว่าฤดูกาลที่ 2 กับฤดูกาลที่ 3 เนี่ย LaMelo Ball ได้มีการพัฒนาเกม 3 แต้มอย่างต่อเนื่อง เขายิงจาก 5 ครั้งต่อเกมเนี่ยเพิ่มเป็น 10 ครั้งต่อเกมในฤดูกาลล่าสุด การยิง 3 คะแนนของ LaMelo Ball เนี่ยเริ่มจะไม่เป็นปัญหานะครับ ในปีที่แล้วเขาอยู่ในช่วง top form เนี่ยเขายิงอยู่ 38.9% LaMelo Ball มีการพัฒนา 3 แต้มที่ดีมาก เมื่อมีการใช้สกรีน pick and roll เมื่อตัวประกบไม่เข้าชิดเขา มีพื้นที่ว่างแค่นิดเดียวเนี่ย LaMelo Ball ก็สามารถใส่ 3 คะแนนได้ เขาเป็นคนที่มั่นใจในเกมการยิง 3 คะแนนของตัวเอง รวมถึงการใช้ step back LaMelo Ball มีการพัฒนา step back 3 คะแนน นี่เป็นอีกหนึ่งอาวุธของ LaMelo Ball ซึ่งปีนี้เขามีฟอร์มการยิงอยู่ที่ 36%แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังเคาะสนิม ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเจ้าตัวอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่คือจุดเด่นทั้งหมดของ LaMelo Ball นะครับ ส่วนเรื่องที่น่าเป็นห่วงของ LaMelo Ball เนี่ยเรื่องแรกนะครับ นั่นคือเขาเป็นคนที่มีแสงสปอตไลท์ส่องตลอดเวลา เขาเป็นนักบาสที่สื่อจับตามอง เป็นนักบาสดาวรุ่งที่มีแววจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ สื่อเขามองว่าเรื่องตรงนี้ใครบางคนเนี่ยถ้าสามารถจัดการกับแรงกดดันได้ดีเนี่ยคุณก็จะเป็นผู้เล่นสตาร์ได้ดี แต่ผู้เล่นบางคนเนี่ยถ้ารับแรงกดดันไม่ไหว มันก็จะเป็นดาบสองคมคอยทิ่มแทงตัวเองนะครับ เขามองว่าการที่สื่อจับตามอง LaMelo Ball มากๆเนี่ยอาจจะเป็นความกดดันของ LaMelo Ball ในอนาคตนะครับ อีกหนึ่งจุดอ่อนของ LaMelo Ball เนี่ยนั่นคือเกมรับนะครับ เกมรับของ LaMelo Ball เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเกมรับที่ใช้ได้ เขามีรูปร่างที่ใหญ่ มีเกมรับที่พอใช้ได้ แต่ยังสามารถพัฒนาได้อีก เขามองว่านี่คือจุดอ่อนของ LaMelo Ball ที่ต้องพัฒนาต่อไป การยืนตำแหน่งการป้องกันตัวต่อตัว เขาต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกหนึ่งจุดที่มันเป็นมุมมองของผมเองนะครับ ผมมองว่า LaMelo Ball เนี่ยยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเล่นเพย์ออฟพอเข้ารอบเพย์อินคุณภาพของทีมเขาเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ทีมอื่นได้ เขายังไม่ได้ประสบการณ์เพย์ออฟจริงๆ ในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อีกหนึ่งจุด สื่อเขามองว่า LaMelo Ball เนี่ยเป็นคนที่ยิงระยะกลางได้ไม่ดีนัก ระยะกลางจนเกือบ 3 คะแนนเนี่ยเป็นจุดอ่อนของ LaMelo Ball LaMelo Ball แทบไม่ใช้เกมระยะกลางในการเล่นเลย ปีนี้เขายิงระยะกลางอยู่ประมาณ 24 ครั้งนะครับ ในระยะ 16 ฟุตถึงเกือบ 3 คะแนนเนี่ยยิงลงไป 8 ลูก field goal อยู่ที่ 33%สื่อมองว่า LaMelo Ball เนี่ยยังเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยเล่นเกมระยะกลางเกือบ 3 คะแนนเท่าไหร่ ระยะกลางระยะไกลเนี่ยระยะไกลเกือบ 3 คะแนนนะครับ ยังไม่ค่อยใช้ตรงนั้นเท่าไหร่ LaMelo Ball จุดที่เขาจะเล่นบ่อยๆเนี่ยก็คือ 3 คะแนน หรือข้ามเข้าไป floater ข้ามไป hook ข้ามไปหยอด นี่มันเป็นจุดเด่นของ LaMelo Ball แต่ว่า LaMelo Ball เนี่ยแม้ว่าเขาจะมีสเต็ปการเล่นที่ดี มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่ปัญหาของเขาที่สื่อเขามองเนี่ยเขามองว่า LaMelo Ball เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีสปริงในการกระโดด ถ้าเจอเซนเตอร์ใหญ่อยู่ที่ห่วง เจอคนที่บล็อกดีๆ ป้องกันดีๆ กระโดดสูงๆเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยจะสร้างปัญหาให้ LaMelo Ball นี่คือจุดอ่อนของ LaMelo Ball นะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยสื่อเขามองว่า LaMelo Ball เป็นการ์ดที่มีพรสวรรค์เต็มเปี่ยม ยังสามารถเติบโตขึ้นไปได้ และน่าจะเป็นสตาร์หนึ่งคนใน NBA ได้สบายๆนะครับเอาละครับ คิดเห็นอย่างไรกับ LaMelo Ball คอมเมนต์มานะครับ ส่วนคลิปหน้าชำแหละใคร แย่งกันคอมเมนต์มาด่วนๆ คอมเมนต์ใครเยอะสุดคนนั้นได้ไปนะครับ หรือสมัครสมาชิกก็เป็นทางลัดในการได้ดูชำแหละนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ